วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเปิดประตูสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ทั้งงดงาม ลึกลับ และน่าอัศจรรย์ ที่นี่คือวัดที่เหมือนหลุดเข้าไปในเมืองบาดาล วัดมณีวงศ์ จังหวัดนครนายก ที่ต้องมาให้ได้สักครั้งในชีวิต พร้อมแล้วไปสักการะและสัมผัสความยิ่งใหญ่ของพญานาคราชด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดมณีวงศ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ถ้ำพญานาค เรามาดูความอลังการของถ้ำพญานาคกัน เขาบอกว่าที่เนี่ย
ครับแล้วก็
เป็นถ้ำพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
อร่อยไหมไข่พะโล้
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าจะมีความอลังการยิ่งใหญ่แค่ไหนนะคะ
น้ำพริกปลาทู ไปปลาไอ้น้ำพริกป่นป่นปลาทู
วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็มาถึงก็เวลาประมาณ
เอา มี
13 นาฬิกานะคะ
แล้วก็
บ่ายโมงแดดร้อนเปรี้ยงๆเลย
เต้าเจี้ยวหล่นไอ้ปูหล่น
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าที่วัดมณีวงศ์เนี่ย
แกงส้มชะอมชอบ
ถ้ำพญานาคจะมีความอลังการยิ่งใหญ่แค่ไหนไป
ไก่กุ้ง เอาไม่มีเลย ไม่ได้ไม่มีเลย นะอย่างนั้นไม่มีเลยสักอย่าง เหรอ ครับผมขอบคุณครับให้ได้เข้าได้รอบต่อไปนะจากวิหารจีนนะครับครับผม
ก็เข้ามาก็จะมีร้าน
ถ้ำพญานาคเข้าไปหรือยัง ยังเลยเข้าไปนั่งเลยจะได้ไม่ร้อนนะครับเดินเข้าไปถึงที่ประมาณ2 เมตรแล้วเลี้ยวขวา
ขายของกินด้วยนะคะ มีโค้ก แล้วก็มีมะม่วง
ขึ้นไปด้านบนส่วนท่านที่จะไหว้พระด้านบน
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นทางเข้า
ส่วนที่เข้าทาง
โบสถ์นะคะปิดทองพระปรางป่าเลไล
วัดสุเทพวิ จะมีศาลาอยู่ขวามือนะ
อันนี้ทางเข้าโบสถ์
ขอเชิญได้เลยนะครับ
แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นทางเข้าด้านข้างของวัดก็จะมีร้านมาขายของ อันนี้เครื่องจักสานเป็นกระเป๋านะคะ มีกระเป๋าสตังค์กระเป๋าถือ มีหมวกมีตะกร้าด้วยนะคะ มีกระติบข้าวเหนียวด้วย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของ ทางเข้าชมวังพญานาคนะคะ ด้านข้างก็จำลองเป็นเหมือน เขาเรียกว่าขุมนรก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนนรกที่มีมือ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางสะพานข้าม ก็ทางเข้านะคะ ก็จะเป็นพญานาค อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็นบ่วงบาท พญานาคนะคะ อันนี้ ภายในด้านใน เข้ามาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นบ่อน้ำของพญานาคนะคะ ก็ใครมาก็มาไหว้ขอพรตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ สวยมากทุกคน
ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงถ้ำพญานาค จะผ่านโถงแรกหรือโถงชั้นนอก ที่มีทางเดินคล้ายอุโมงค์เรียกว่าบ่วงนาคบาศ ซึ่งเชื่อกันว่าถ้าได้ลอดบ่วงนี้ ก็จะได้รับพรเรื่องโชคลาภเหลือกินเหลือใช้ เป็นสุดยอดเครื่องรางแห่งโชคลาภป้องกันภัยค่ะ
ก็ด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด ก็มีพระพุทธรูปประจำปีของปีวอกปีละกา สวยมากทุกคน ก็จะมีเสียงของการก่อสร้างอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าน่าจะกำลังก่อสร้างของวังพญานาคเพิ่มเติม อันนี้เป็นจุดไหว้พระนเรศวรนะคะ ทุกคน พระนเรศวร องค์ใหญ่มาก กับ สมเด็จร.5นะคะ อันนี้เรามาไหว้ สมเด็จพระนเรศวรแล้วก็สมเด็จร.5สวยมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่ทาง วัดมณีวงศ์นะคะ ได้บริจาค ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร แล้วก็มีข้าวสารนะคะ ที่มอบให้กับโรงเรียน แล้วก็จะได้มาเป็นเกียรติบัตร โหทุกคนเยอะมาก เป็นเกียรติบัตรของ การบริจาคข้าวสาร เยอะมากเป็นพัน น่าจะเป็นพันใบได้ เข้ามาด้านในนะคะ ซ้ายมาก็จะเป็นห้องปฐมพยาบาล อันนี้ห้องปฐมพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพญานาคที่ ปั้นไว้ น่าจะมีทั้งหมด 2,014 ตน แล้วก็มีการจัดไฟให้เหมือน บรรยากาศของ ถ้ำบาดาล อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำด้านในนะคะ ก็จะมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ ก็เดินเข้ามาก็จะมีเป็นลูกศรให้นะคะ เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็ จะมีเขาเรียกว่าเป็น คติธรรมของ หลวงปู่ของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็อย่างเช่นอันนี้หลวงพ่อเงิน คนเราเมื่อตายแล้ว บาทเดียวก็เอาติดตัวไปไม่ได้
สำหรับบรรยากาศภายในวังบาดาลจะมีลูกศรนำเส้นทางให้เดิน โดยทั้งสองข้างทางจะประกอบไปด้วยเรื่องเล่า และรูปประติมากรรมของพญานาคทั้งสี่ตระกูล ได้แก่ตระกูลวิรูปักษ์สีทอง ตระกูลเอราปถะสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตะสีรุ้ง และตระกูลกัณหาโคตมะสีดำ รวมๆแล้วกว่า 2,000 ตนค่ะ
พระธาตุภิกขุทุกคน ไม่มีใครเล่าความเชื่อของตัวเองให้คนอื่นฟัง ดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียว พระพุทธทาสภิกขุนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ของเราเองแหละ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็คือข้างใน มีการจัดแสง ให้จำลองให้เหมือนเป็นวังพญานาคจริงๆเลยค่ะทุกคน สวยมาก ด้านในก็จะมีแอร์วางไว้ให้ประจำแต่ละจุดนะคะ อย่างอันนี้ท้าววิรูปักโข นาคราชราชาธิบดี ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น ปู่อือลือย่าแก้วกัลยา สวยมาก อันนี้เจ้าปู่สุวรรณนาคราช เจ้าย่าแก้วคำกลองนาคินีนะคะ แล้วก็ ข้างบนก็จะมีพญานาคทั้งหมด7เศียรนะคะ อยู่ เป็นลูกแก้ว ลูกนิมิตลูกที่7ก็ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ บ่อน้ำมนต์ ห้ามโยนเหรียญ เดินตามลูกศรนะคะ อันนี้องค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีนะคะ สวยมาก
เข้ามาด้านในเราจะเจอพระประธานสมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล หน้าตักกว้าง 9 เมตร สูง 14 เมตร ใช้เวลาปั้น 28 วัน ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาค เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ
เดินเข้ามาด้านในจะเป็น คลังสมบัตินะคะด้านหลัง พระพุทธมหาจักรพรรดินะคะ ก็จะเป็นคลังสมบัติที่ หลังจากที่ใครขอพร มาก็จะมา เอาของมาถวายนะคะ
คนละห้องกัน
เยอะมากทุกคน ทองคำแท่ง เป็นห้องสมบัติ ห้ามหยิบไปนะคะ ห้ามขโมยนะคะ ดูได้แต่ว่ามืออย่าไปจับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง ของพระมหาจักรพรรดินะคะ
คืนนี้ต้องเอามาคืนเลย
องค์สูงมาก ตรงกับวันศุกร์วันที่ 12 พฤศจิกา 2564 มั้งคะถ้าอ่านไม่ผิด สมเด็จพระพุทธรัตนมณีศรีมหาจักรพรรดิชัยบาดาล
จุดคลังมหาสมบัติ ด้านหลังขององค์พระประธาน เป็นพื้นที่ของคลังมหาสมบัติที่เต็มไปด้วยเครื่องเพชร ไม่ว่าจะเป็นทอง เพชร พลอย และมุก สุดตระการตา จุดนี้เราสามารถขอพรได้1ข้อนะคะ
เดินออกมาตามลูกศรเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอทางออกด้านข้าง ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆอยู่ด้านข้างนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆก็จะมีพ่อปู่ฤาษีนะคะ องค์ต่างๆนั่งอยู่ แล้วก็มี ของพญานาค อยู่ของแต่ละองค์นะคะ ก็เดินตามทางออกมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอทางออก การบริหารจัดการดีนะคะ ให้เดินทางเข้าด้านเดียว แล้วก็ออกได้ด้านเดียว ทางเดียวนะคะ ก็เมื่อกี้เราเข้าทางโน้น แล้วเราก็จะได้มาออกอีกทางหนึ่ง ไม่เดินสวนทางกันนะคะ ก็ทางวัดบริหารจัดการดีมาก ด้านนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ ปางต่างๆ ด้านข้าง เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างกันทุกคน ด้านข้างจะเป็น รูปปั้นเหมือนนะคะ ของพระเกจิ ต่างๆของประเทศไทย ทุกคนสวยมาก แต่ว่า เรา ไม่รู้จักครบ ทุกรูปนะคะ ว่า แต่ละรูปเนี่ย ท่านเกจิชื่ออะไรบ้างนะคะ แต่ว่าปั้นออกมาคือเหมือนจริงๆค่ะทุกคน ออกมาแล้วนะคะ ด้านข้างก็จะมีร้านกาแฟสดนะคะ อันนี้นาคาคอฟฟี่ ชื่อร้านนาคาคอฟฟี่นะคะ ก็เผื่อใครอยากกินกาแฟสดก็เข้าไปซื้อได้ เดี๋ยวเรา
เชิญเลยนะคะไหว้พระขอพรก่อนนะคะ
ก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระขอพร หลวงพ่อปาง วัด ปาง มาละ อันนี้บรรยากาศภายในนะคะ เรานั่งไหว้พระขอพร อันนี้ก็ปิดทองนะคะ เข้ามาปิดทอง ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ เยอะเลยค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ เป็นการกราบไหว้นะครับ ขอพรนะครับด้านนี้เป็นวิหารจีนนะ หรือว่าวิหารเสียนนะครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ในวิหารเซียนนะคะ ก็เข้ามาจุดธูปแล้วก็จะเจอจุดที่หนึ่งนะคะ ก็จะไปตามจุด จุดที่หนึ่งก็จะขอพรเป็นพระประธานนะคะ จุดที่สองจะเป็นเทพกวนอู
นะครับขอเชิญได้เลยนะครับด้านนี้เป็นส่วนยิงนะครับ
แล้วก็เทพไทยสวยเอี๊ยะ
ส่วนเทียนเทพนะ ขอเชิญได้เลยนะครับ
นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ 2 เดินต่อไปก็จะเป็นจุดที่3นะคะ
ส่วนไหว้พระได้เลยนะครับ เดินเข้ามาชมแล้วก็มากราบไหว้กันนะครับ
จุดที่ 3 ก็จะเป็นพระสังฆจาย
ขอเชิญได้เลยนะครับ
จุดที่4 จะเป็นพระกสิติคันโพธิสัตว์นะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ ร่วมทำบุญนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับ
ก็จะมีความสวยงาม อันนี้จุดที่5ค่ะ จุดที่6ก็จะเป็นเฮกเซียนฮ่องเต้
นะก็ขอพรนะครับเงียบเสียงห้องเต้แล้วก็ที่เกียร์หมายเลข
แล้วนะคะ เฮกเซียนฮ่องเต้ จุดที่7ก็จะเป็นเทพเจ้าใส่สิงเอี๊ยะ
นะครับศาลตะเคียนอย่าลืมนะพี่ร่วมทำบุญได้เลยนะครับกับแม่ที่มามือทิพย์นะที่อยู่ด้านในนะครับ
จุดที่ 8 นะคะ เจ้าพ่อ
ผ้าแดงนะพี่เดี๋ยวพี่ต้องเลือกถูกแล้วนะหมายเลข 4ครับยุติธรรมนะครับ
ยี่โกหงนะคะ แล้วก็จุดสุดท้ายค่ะจะเป็น
อันนี้อยู่ในกลุ่มนะครับผีชายเขียนนะครับลูกกระบาลผีทิพย์นะครับ
24 เทพธรรมบาล ก็จะมีเทพทั้งหมด 24 องค์อยู่ในตู้กระจกนะคะเป็นจุดสุดท้าย
เอาไว้เสร็จแล้วก็เลือกถูกก็ได้เอาไว้ก่อนเลยนะครับ
หลังจากเสร็จแล้ว
ด้านในก็ถ่ายรูปได้นะครับขอเชิญได้เลยนะครับ
เราก็เอาธูปมาปักที่ตรงกลาง
เขียนชื่อนามสกุลนะที่ทำบุญแล้วก็สอดใส่ตู้ได้เลยนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ
แล้วก็เอาผ้าแดงอะค่ะที่เราเขียนชื่อไว้แล้วมาผูกไว้ที่ประตูนะคะ
ขอเชิญได้เลยนะครับ เขียนชื่อนามสกุลใส่ตรงผ้าแดงที่ครับผมนั่นแหละครับตามนะ ครับผมขอเชิญได้เลยนะครับ ยุติธรรมนะ ส่วนในศาลตะเคียนนะครับก็ไหว้นะครับก็อย่าลืมนะขอโชคกันกลับไปนะครับร่วมทำบุญได้เลยนะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปเราคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะตามไปดูกันที่วัดไหนอีกหรือไปที่จังหวัดอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเย้